ค่ะ คือเริ่มแรกนะคะฟาร์มจ่าทูลนี้ ตั้งเป็นฟาร์มจ่าทูลขึ้นมาก็ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเป็นต้นมา เราก็ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีฐานเรียนรู้เยอะหลายๆฐานเรียนรู้นะคะ ประมาณสิบฐาน ทีนี้แล้วก็เกษตรกรส่วนใหญ่แล้วก็มาศึกษาเรียนรู้ที่นี่จากที่นี่ไปนะคะ ก็ไปต่อยอดเป็นหลายๆอาชีพ เป็นสัมมาอาชีพไป ทีนี้พืชสมุนไพรที่ฟาร์มจ่าทูลปลูกนะคะ ก็จะมีเด่นหลักก็มีมะระขี้นก แล้วก็ใบบัวบกนะคะ เพชรสังฆาตนะคะ สามตัว ซึ่งตลาดเราก็จะมีตั้งแต่อภัยภูเบศร มูลนิธิเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ และบริษัทอีกสี่บริษัทที่เราส่งอยู่ทุกวันนี้ กิจกรรมเด่นหลักของฟาร์มจ่าทูลในเรื่องสมุนไพรนะคะ เราก็จะเน้นเกี่ยวกับกลุ่มที่รักสุขภาพเป็นหลักนะคะ คือตั้งแต่กินอาหาร เป็นยานะคะ แล้วก็มีชาต่างๆนะคะ อย่างชามะระขี้นกเนี่ย เราสามารถที่จะ ตัวนี้มะระขี้นกนะคะ ก็จะมีสารชาเลนตินตัวหนึ่งที่จะช่วยควบคุมน้ำหนัก ควบคุมน้ำตาล ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้นะ คือนอกจากมีมะระขี้นกแล้วนะคะ อีกตัวเด่นหลักก็คือใบบัวบกค่ะ ใบบัวบกนี่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกี่ยวกับพวกอัลไซเมอร์จะดีที่สุดนะคะ เกี่ยวกับ ระบบประสาทเกี่ยวกับความจำ ตัวอันนี้จะเป็น บัวบกนะคะ ซึ่งตัวนี้จะใช้ระยะเวลาปลูกประมาณสองเดือนค่ะ อันนี้เป็นเป็นช่วงที่พร้อมเก็บเกี่ยวนะคะ สังเกตดูใบเนี่ยจะใหญ่นะคะ แล้วก็ก้านจะหนา ตัวนี้จะได้น้ำหนักนะคะ ก็ประมาณสี่กิโลสดเนี่ยก็จะได้หนึ่งกิโลแห้งค่ะ ตากแล้วก็ส่งพร้อมส่งทันที ที่ฟาร์มทำอยู่นะคะ ก็จะเป็น ผงบัวบกผงชงดื่มนะคะ ก็จะมีหลายรสชาติ ตัวนี้นะคะ ถ้า ผู้รักสุขภาพที่มาที่นี่ก็จะได้ชิม ชาเกี่ยวกับบัวบกนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นไซรัปบัวบกนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเอาไปใช้กับ ชงกาแฟก็ได้ค่ะ การชงต่างๆ หรือหรือจะใช้ในการทำอาหารก็ได้นะคะ ได้ทุกส่วน อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของมะระขี้นกนะนะ เนื่องจากที่มะระขี้นกที่เราส่งเป็นผลสดแล้วนะคะ แล้วก็ยังมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ นะคะ เป็นผงชงดื่มพร้อมชงนะคะ ซึ่งละลายได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็น มีสามรสนะคะ มีรส original นะคะ แล้วก็ใบเตยกลิ่นมะลิ สามารถชงได้ ได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นค่ะ ซื้อได้ที่ฟาร์มจ่าทูลนะคะ เบอร์ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ค่ะ นอกจากเป็นชาแล้วอะไรแล้วนะคะ ทีนี้อีกมุมหนึ่งส่วนหนึ่งเราก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพในเรื่องแช่เท้านะคะ แล้วก็เป็นยาหม่อง นวดตัวค่ะ ทีนี้เราจะมาพูดเรื่องเรื่องเรื่องสมุนไพรแช่เท้านะคะ หรือสปาเท้านะคะ ก็จะมีส่วนผสมของ ขมิ้นนะคะ หลักใหญ่แล้วก็ไพลว่านนางคำตัวนี้จะเป็นตัวยาฆ่าเชื้อได้อย่างดีนะคะ เป็นพืชชนิดนี้ มีผิวมะกรูด มีตะไคร้นะคะ ซึ่งจะให้น้ำมันตะไคร้เนี่ยจะทำให้เราสดชื่นนะคะ แล้วพวกไพลเนี่ยจะทำให้เราหายปวดหายเมื่อยนะคะ แล้วก็ว่านนางคำส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อาจจะเกี่ยวกับการมีแผลที่เท้า มีป้องกันการเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมีส่วนผสมของตัวนี้ลงไปนะคะ ค่ะ พืชสมุนไพรทุกตัวที่ฟาร์มจ่าทูลนะคะ หรือสมาชิกของเราด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะคะ เราได้มาตรฐานของ Organic Thailand นะคะ แล้วมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์แบบ เอส ดี จี พี จี เอส คือตัวเนี้ยเราใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งนะคะ ให้สมาชิกทุกคนได้รู้จักการทำเกษตรอินทรีย์ว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว นอกจากความปลอดภัยให้ตัวเองนะคะ ความปลอดภัยของผู้บริโภค เพราะเราทำให้เป็นยานะคะ เป็นเกี่ยวกับ ยาทั้งหมดที่ เราส่งไปแล้วให้ลูกค้าสามารถบริโภคตัวนี้ได้ปลอดภัยที่สุดนะคะ มั่นใจได้เลยว่าของเราอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตลาดที่เราส่งนะคะ ก็จะมีหลายๆตลาด ซึ่งจะเป็นตลาดอินทรีย์ทั้งหมดเลยค่ะ ภายในปีนี้นะคะ เราก็เพิ่มกิจกรรมขึ้นมาใหม่ก็คือพืชน้ำตัวตัวใหม่นะคะ ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากเรื่อง superfood นะคะ ตัวนี้จะเป็นไข่ผำนะคะ หรือผำหรือเป็นเพราะเป็นพืชน้ำที่เล็กแต่จิ๋วนะคะ มีคุณภาพสูง ตัวนี้นะคะเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงมาก อันนี้จะเป็นไข่ผำนะคะ ที่ทางฟาร์มเราเพิ่มกิจกรรมขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่า ไข่ผำนี่ใช้น้ำน้อยและใช้พื้นที่น้อยนะคะ และอย่างหนึ่งสิบวันสามารถที่จะตักขายได้ โดยที่ไปแปรรูปเป็นแห้งนะคะ ขายส่งแห้งหรือจะเป็นส่วนผสมของอาหารต่างๆนะคะ ไม่ว่าคาวหวานใช้ได้ทุกอย่าง เป็นพืชที่มีโปรตีนสูง วิตามิน บี สิบสอง สูงนะคะ เทียบกับไข่ไก่หรือเทียบกับบรอกโคลีเนี่ย มันจะปริมาณ กินอันนี้น้อยกว่านะคะ ต่อหนึ่งร้อยกรัม เนี่ยค่ะ ฟาร์มจ่าทูลเรามีสมุนไพรและบริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่รักสุขภาพทุกท่านค่ะ